バットメイドイン。
Real quick, I'ma pull up with my shit, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with a stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got time for no thought ass bitch, yeah, I just want you, shotgun with the clip, real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast, I'ma hit you with the stick, I'ma make a couple racks, and you steady hitting licks, ayy. No, I be selling out shows, see my name up in arenas, filling seats up by the roads, no shit, yeah, I don't got time for no thought ass bitch, yeah, I just want you, shotgun, goddamn, I don't fuck with no, while they ringing on my line, I was steady with the bros, broke boys sending shots, while they tipping on their toes, while they wasting all my time, all baggy with the clothes, ayy, and I'm up right now, whipping two-seater like what's up right now, yeah, walk up in the club like I'm up right now, ayy, bitch, don't waste my time on you down right now, I ain't working for the guap, I've been working non-stop, free shit, little bitch, got me looking for the wop, oh shit, I don't need no other hoes, I be selling out shows, I be steady making hits, now she singing all my songs full clip. Why you fuckers airing me out? We don't got problems, why you staring me down? Freak bitch, steady running shotgun, why they hitting licks, yeah, come on to the show.
ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ผมก็ได้มาสตรีม สดนะครับที่เพจ F2J นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้กดติดตามก็ 90 กว่าคนแล้วนะครับ ก็สตรีมทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับ อาจจะเพิ่ม ในวันว่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ไปดูคลิปกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง F2J นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปสอนการสับ Barrett นะครับ สับ Barrett คู่นะครับ ผมจะบอกวิธีการสับนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ มันจะมีตั้งค่านิดนิดหน่อยๆนะครับ ในการสับ Barrett นะครับ จะพร้อมมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โหมดฟรีสไตล์เลยนะครับ โอเคครับ
A few moments later.
โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่โหมดฟรีสไตล์แล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปสอนการสับ 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือสับ scope ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็สับแบบระยะประชิดนะครับ scope ต่อเนื่องนะครับ สับไว้แบบระยะไกลนะครับ แล้วก็สับระยะประชิดนะครับ มันก็บอกแล้วนะครับ ไว้แบบระยะประชิดกลางนะครับ มี 2 แบบนะครับ ในการสับ AW นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ผมแนะนำนะครับให้คุณดูฝึกช้าๆนะครับ ลองเอาวิธีผมไปฝึกดูนะครับ ฝึกช้าๆไม่ต้องรีบนะครับ แล้วก็ค่อยเพิ่มระดับความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ โอเค วิธีแรกนะครับ ก็คือ scope ต่อเนื่องนะครับ scope ต่อเนื่องนะครับ วิธีแรกดูนะครับ นี่คือ scope ต่อเนื่องนะครับ scope ต่อเนื่องนะครับไว้สับแบบระยะไกลนะครับหรือกลางก็ได้นะครับเพื่อหวังผลนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนแบบ Barrett 2กระบอกก่อนนะครับการสับนะครับ 1ต้องรู้จังหวะของปืนด้วยนะครับแล้วก็นิ้ว นะครับ ทั้งซ้ายขวานะครับต้องประสานให้เข้ากันนะครับ ถ้าเราสับผิดเมื่อไหร่นะครับ หรือสับเร็วเกินไปนะครับกระสุนจะไม่ออกนะครับวิธีแรกนะครับผมจะมาสอนวิธีแรกก่อนก็คือ scope ต่อเนื่องนะครับ scope ต่อเนื่องนะครับก็คือ scope ยิงสับ scope นะครับ นี่คือการสับ scope ต่อเนื่องนะครับก็คือ scope ยิงสับ scope นะครับ scope ยิงสับ scope scope ยิงสับ scope นิ้วนะครับมือขวานะครับผมใช้นิ้ว ชี้นิ้วกลางนะครับ นิ้วกลางนะครับใช้กับ scope นิ้วชี้ใช้กับยิงนะครับส่วนมือซ้ายนะครับผมจะใช้นิ้วกลางในการสับผมจะสับเลข2นะครับก็คือสับจากตรงนี้เลยผมจะไม่ใช้ตัวนี้ครับ จะไม่ใช้สับเร็วนะครับ ดูนะครับ scope ยิงสับ scope scope ยิงสับ scope scope นะครับ scope รอบเดียว scope scope ยิงสับ scope แล้วก็ยิงสับ scope ยิงสับ scope scope ยิงสับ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  scope นี่ครับนี่คือการสับ scope ต่อเนื่องนะครับ ส่วนตั้งค่านะครับตั้งค่าของผมก็ จะเป็น sniper 20นะครับ scope ยิงสับ scope ยิงสับ scope ยิงสับ scope ให้ทุกคนลองไปฝึกช้าๆก่อนนะครับเพื่อให้นิ้วนะครับมันเข้ากันทั้งสองข้างนะครับ ช้าๆครับ scope ยิงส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 ับ scope แบบนี้ครับ ให้ลองมาฝึกกันดูนะครับวิธีแรกนะครับวิธีที่2วิธีที่2นะครับแบบที่2นะครับก็คือสับแบบระยะประชิดหรือกลางนะครับ โอเค ระยะประชิดนะผมจะเรียกมันแบบ สับระยะประชิดนะครับโอเค แบบนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ มี2ขั้นตอนครับก็คือยิงสับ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 ประมาณนี้ครับ มีแค่นี้ครับ สับ นี่ครับ ยิงสับยิงสับยิงสับ เนี่ย นิ้วนะครับ ของมือทั้งสองข้างนะครับต้องประสานกันนะครับ ประมาณนี้ ให้เราฝึกช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับ ช้าๆนะครับ เนี่ย ช้าๆครับ ฝึกช้าๆไม่ต้องรีบนะครับในการสับ sniper นะครับ ถ้าวิธีที่2นะครับเราสามารถถ้าเราเล่นได้แล้วนะครับเราสามารถ ปั๊บแบบนี้ได้ ปั๊บแบบนี้ได้ แบบนี้ได้นะครับ แบบนี้ได้ แล้วก็มันสามารถเล่นขาได้นะครับ สไนนะครับมันก็มีแค่นี้นะมันไม่มีอะไรเยอะแค่ทุกคนฝึกนะครับ จับจังหวะของมันให้ได้ของปืนให้ได้นะครับมันก็ สามารถเล่นได้แล้วนะครับแล้วก็ ผมแนะนำให้ฝึก ช้าๆนะครับช้าๆก่อนไม่ต้องรีบนะครับแล้วค่อยเพิ่มระดับความเร็วไปเรื่อยๆนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ครับลองไปสับกันดูครับเพื่อ ได้กันนะครับแล้วทุกคนถามมานะครับว่าทำไมผมไม่ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ครับที่เมาส์ชี้อยู่ครับ ตัวสับปืนเร็วครับตัวนี้เผื่อทุกคนถามนะครับ ผมว่าถ้าใช้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมจะใช้ตัว E นะครับตัวนี้นะครับสับปืนเร็วผมจะใช้ตัว E นะครับในการสับ ผมว่าเนี่ยถ้าสับแบบเนี้ยสับได้ครับ สับได้ครับแบบนี้แต่นิ้วนะครับ ต้องประสานกัน อย่างมากเลยนะครับ ต้องฝึกนะครับเพราะว่า ถ้านิ้วไม่ประสานกันนะครับดูนะครับ เนี่ย กระสุนจะไม่ไปนะครับกระสุนจะไม่ออกเนี่ย กระสุนจะไม่ออกนะครับ นี่ผมกดนะครับ สลับกัน ถ้ามันเร็วเกินกระสุนไม่ออกครับ เนี่ย นี่ยังครับ เนี่ย นี่ผมใช้สับเร็วนะครับ ผมใช้สับเร็วในการสับนะครับ ยังครับ นิ้วนะครับ ทั้งสองข้างมันต้องประสานกันจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเราลองเล่นสโคป ต่อเนื่องดูนะครับดูนะครับ เนี่ย มันจะไม่ออกบ้างออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ เนี่ย เห็นยังครับ เพราะว่ามันสับเร็วเกินครับ แต่ถ้า คนดูใช้เลข2นะครับในการสับหรือสับจากตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับบางคนก็ตั้งเลข1บางคนก็ตั้งเลข2นะครับดูนะครับ มันจะออกทุกเม็ดเลยครับ มันจะยากนิดนึงนะครับแต่ผมว่ามันจะออกทุกเม็ดเลย เนี่ย มันจะออกทุกเม็ดเลยครับถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับ8เม็ดนะครับออกแค่ 5-6 เม็ดเองนะครับ เนี่ยยังครับบางทีก็ไม่ออกเลยครับ เนี่ยเราสามารถฝึกแบบนี้ได้ แต่เราต้องช้าๆก่อนนะครับ เนี่ย แล้วค่อยเพิ่มระดับไปนะครับก็คลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่มาบอกทริคเฉยๆนะครับ โอเคเดี๋ยวสรุปอีกทีหนึ่งครับก็คือ แบบแรกนะครับก็คือ scope ต่อเนื่องนะครับ scope ต่อเนื่องนะครับก็คือใช้ scope นะครับ ยิงสับ scope ยิงสับ scope โอเคแบบที่2นะครับ แบบที่2นะครับก็คือง่ายๆเลยครับ ยิงสับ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 นะครับยิงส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 ับนะครับประมาณนี้นะครับ ฝึกช้าๆไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับให้คนดูนะครับลองไปฝึกกันดูนะครับใช้วิธีผมไปฝึกกันดูนะครับ ใครได้ เม้นบอกด้วยนะครับหรือใครมีทริคดีๆนะครับแนะนำได้นะครับเม้นบอกได้นะครับผมขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไปดูไลฟ์สดของผมด้วยที่เพจ F2J นะครับผมจะไลฟ์สด ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ